สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ เอ้ยคุณคุณคุณ คุณชื่ออะไรเหรอครับ
ผมอะครับชื่อเจตตี้ครับ
พัด เจตตี้แป๊บนึงนะเดี๋ยวขอคิดแป๊บนึง
ชื่ออะไรอ่ะ
คืออะไรแจ็ค
แล้วคนนี้เหม่อเหรอครับคนเนี้ย
เมอร์ครับเมอร์เมอร์
อ๋อ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับเดี๋ยวเขาก็มา
โอเคครับ
คิดถึงเขาเหรอครับคิดถึงเขาเหรอ
หนูหนูจะคิดถึงเขาทำไมครับเรื่องใน
พี่ครับมีใครรู้จักคนชื่อจ้าปะครับ
ฐานะอะไร ก็คนนี้แหละพี่
นี่ไง
อ้าวคนเนี้ยเหรอ
คนนี้ไง ใช่ครับบนหลังผมเนี่ยเขาเมอร์อยู่
อ๋อเขาชื่อจ้าบเหรอครับ
ใช่ครับชื่อจาบครับ
อ๋อ จ้าบคือจ้าบไม่คุบอย่างเงี้ยเหรอ
เฮียแจ็คเป็นไรเนี่ยเพื่อน
เหรอครับ พอดีพุดดิ้งอยู่ที่นู่นอีกที่หนึ่งอะครับแล้วพอดีมีน้องเล่าให้ฟังว่าแบบว่า อยู่คนชื่อจ้าบอะไรเนี่ยแหละ
น้องน้องคนไหนเขาเล่าอ่ะ
เขาเขา เขาคือคนนี้ใช่ปะ
ฮัลโหล ว่า อยู่ละกลางครับว่าไง
อะไรอะไรนะครับเมื่อกี้พูดอะไรนะ
เขาเขาเขาคือคนนี้ใช่ไหมครับคุณจ้าบไม่คุบอะ
เออ
ใช่ครับคนนี้แหละ
พอดีว่า พอดีว่า
พี่จับเฉย
วันที่อยู่อีกที่หนึ่งพอดีมีน้องเล่าให้ฟัง
มีมีมีตีแปดอะเออใช้ได้ใช้ได้เอาปะ
เฮ้ยขอบคุณกิฟต์ซับครับพี่ชายของครับพี่ชาย
ได้ได้ได้ โอเคครับ อ่าโอเคโอเคได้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 โอเคครับ
แล้วน้อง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 คุณว่าไงบ้างครับ
อ๋อ น้องก็บอกว่าจ้าบไม่ครบ
แล้วว่าแต่เราชื่ออะไรครับ
ชื่อพุดดิ้งครับ
ชื่ออะไรนะครับ
พุดดิ้งครับพุดดิ้ง
อ๋อ ยินดีได้รู้จักนะครับ
ครับสวัสดีครับพี่
จ้าบไม่คุบจุ๊บไม่ครับเหรอ
อ๋อ อ่าใช่ครับ ยูนะที่ยูนะมาเพราะที่มาบ่อยๆเพราะอันนี้ใช่ป่ะจ้าบไม่ครบใช่ป่ะ
ๆอะอะไรไม่มันมีช่วงหนึ่งอะที่หนูอะต้องสงสารระหว่างพ่อหนูกับเขา
คือคืออะไร
อ๋อ
ใช่หนูแค่เป็นเด็กสงสาร
ใช่เหรอ
โทรหาป๊าป๊าเหรอ
เฉยๆใช่
ใช่เหรอครับใช่เหรอครับ
ใช่ครับใช่หนูแค่เป็นเด็กสงสารเฉยๆครับ
อ๋อ
เฮ้ยเฟลมาว่ะ
อ่ะเดี๋ยวบอกไม่มา
เฟลดีปกติไม่เคยเห็น
แล้วแล้วป๊าป๊าเรากับจามเขาเป็นอะไรกันเหรอครับ
คือ
เห็นจ้าบอกว่าป๊าป๊าหนูเป็นพี่ชายเขาอะครับพี่พอจะรู้จักไหมอะครับอาเฉินอะ
รู้ครับรู้รู้รู้
อันนั้นนะเขาบอกว่าเป็นพี่ชาย
อ๋อ
หนูก็เลยเป็นเด็กสงสารเฉยๆอะครับ
อ๋อโอเคครับ
ใครมั้งครับใครมั้งครับ
เสียงใครเห่าอ่ะ
มีมีเดินเหรอ
มันเป็นบกมือ
มาบ่อยๆนะครับถ้าอยากมา
อ๋อโอเคโอเค
มาแบบแบบมามาทำไมครับศาลจบแล้วครับ
ไอหัวเรา
ส่งสารหมดแล้ว
ไม่ได้มือ
สานต่อได้ไหมสานต่อได้ไหม
ศาลศาลอะไรต่อเหรอ
เฮ้ยหมาเห่าอะไรนักหนาเนี่ย
สานความสัมพันธ์
มันเขี้ยวอ่ะ
ว้าย สัมพันธ์เลยอะ
ส่งสารต่อได้ไหมครับส่งสารต่อได้ไหม
ศาลว่าไงครับแต่ว่า ไม่ฟรีแล้วนะรอบนี้
ก็
อ้าวเจสนายก็มาด้วยเหรอเนี่ย
ขอบคุณครับครับไม่ขอบคุณครับพี่เบคอนครับพี่
ส่งฟรีมาเยอะแล้วครับ
ขอบคุณครับ แล้วคิดเท่าไหร่ครับคิดเท่าไหร่ถ้าไม่ฟรีอ่ะ
ไม่อยากคิดเป็นเงิน
คือเพื่อนพี่รวยไงคนชื่อจามเนี่ย
แต่ก็
คิดเป็นอะไรครับ
ไม่อยากได้เป็นเงินน่ะดิไม่รู้อ่ะ
คิดเป็นจุ๊บเหรอคิดเป็นจุ๊บเหรอ คืออะไรคืออะไร
คิดเป็นดื่มเหรอ่ะ
ต้องจุ๊บเลยเหรอครับต้องจุ๊บเลยเหรอครับพี่
คิด คิดเป็นดื่มเหรอครับหมามา
ไม่คิดคิสไงพี่ K I S S ไงคิสที่แปลว่าจุ๊บอ่ะ
อ๋อคิดว่าโอเค
เออพี่คิดไปไกลอะเนี่ย
เอาเอาอะไรอะไรก็ได้ครับพี่แต่แบบไม่ไม่อยากทำให้ฟรีแล้วอ่ะ
อ๋อ เอ้ย
อยู่นะเข้าไปทำอะไรเขาฟรีเหรอ
ก็
คุยเรื่องอะไรกัน
เคยสงสารเขาไงสงสารให้เขาระหว่างพ่อหนูกับเขาอ่ะ
อ๋อ
อ้าวเจส นายก็มาด้วยเหรอเนี่ย
ไม่ขอบคุณพี่ครีมครับผมครับผมคุณสามเดือนครับพี่ครีมอยู่กันนานนะครับพี่
แรกๆส่งสารหลังๆส่งอะไรกันแน่
ขอบคุณครับ
ไม่ได้ส่ง
อ๋อโอเคครับ
แป๊บหนึ่งนะคนดูพอดีว่ามันไม่น่าจะมีแบบ
ตอนแรกสงสารหลังๆสงสัย
คนเมาเดินหน้าบ้านผมว่าเฮ้ยเอ้ยหัวร้อนละหมาเห่า หัวร้อนละไอ้เหี้ย
สงสัยอะไรกัน
จ้าไม่คุก
ไอ้ดับ
จำไม่คง
เลิกเดินหน้าบ้านแล้วเพื่อนเฮียโหผมทำงานอยู่ไอ้ดับ โห นายยืนนายโดนผู้หญิงทิ้งในเกมนายก็ นายโดนผู้หญิงทิ้งในเกมนายก็ไปยืนหน้าบ้านผมอีกเนาะโหเพื่อนดับโห
ทำไมอ่ะ
พอแล้วเพื่อน ตัดพ้อไอ้แคมป์ โหแยกแยะหน่อยเพื่อนดับโหโดนผู้หญิงทิ้งในเกมเฮียโห
รักกัน
แต่ร้องโอซีเฉย
ทำไมอยากให้รักกันอ๋อหัวหัวน้ำเงินพอดีเลยเนาะ
ก็อยาก
อ้าวทำไมอ่ะ
อ๋อ
อุ้ยกระซิบอะไรกันเนี่ย
มา
โหฟังด้วยได้ไหมพี่พี่ชายพี่อยู่
เอ้ยได้ดี
โห
ขอน้องแค่อื่น
เอาเซมันเดินได้หรือเปล่าวะ
ชื่อนี่แม่พี่นะ
เนี่ยมันเดินไม่ได้อ่ะแป๊บนึง
ฮะ
อืม
แม่ชื่ออยู่นะ
แค่เดิน
เอาแล้วแม่พี่กับบอสเขาเป็นอะไรกันครับ
เออเขาไม่ชอบแค่นี้มีแค่หมา
เอาไหนสามสองสี่
น่าน่าจะคนสงสารอ่ะ
แบบ
อ๋อคนสงสารเหรอ
ใช่ใช่
ใช่แบบ
สามสอง
ไม่น่าไม่น่ามีอะไรมากหรอกมั้ง
อ๋อเป็นคนสงสารของของบอสเหรอครับคนนี้ใช่ไหม
ของของ ใช่สงสารระหว่างบอส
เขาเดินไม่ได้
โอ้โหนี่ได้แค่
กับ คุณตาเฉิน
อ๋อ
เขาเดินไม่ได้อ่ะ
พี่พี่เลื่อนตรงหัว
เขาเดินไม่ได้
แต่ว่าเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยว
อุ้มเขา
เดี๋ยวเพื่อนพี่เอ้ยเพื่อนเออนั่นแหละเพื่อนพี่น่าจะส่งสารไม่ไม่ต้องฟรีนะโอเคไหมเดี๋ยวส่งเป็นจุ๊บแทนได้ไหม รู้ว่าเหนื่อยครับ
เขาเจ็บไหมเขาเจ็บอายุเหรอ
โอเคไหมโอเคไหม
แต่แต่ว่าวันก่อนก็พาจกปูนชดใช้แล้วนะ
มาคุยกับป๊าดิ
ไม่ก็
ไม่เป็นไรแล้วนะ
เราก็ส่งต่อไงแต่ว่ารอบหน้าไม่เป็นปูนแต่เป็นจุ๊บได้ไหม
แต่ว่ามันสารมันครบแล้วนะที่ คุยกันมา ก็
ก็
มันได้ข้อสรุปแล้วว่าเรื่องศาลน่ะ
ไม่
ก็อยากให้มีอีกไง มีอีกได้ไหมล่ะ
มีศาลอะไรอีกแล้วพี่ก็ถามเพื่อนพี่ดูดิ
ก็ แรกๆส่งสารหลังๆส่งเสีย
คืออะไรนี่คืออะไร คือ
ไม่ได้อะ
มีมีไม่ต้องส่งเสียครับ
อ๋อโอเคครับ
ลืมเลยเดี๋ยวมันตลก
พี่ดูแลตัวเองได้เนอะ
ไม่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 ใช่
เขายังไม่พูดสักคำเลยแต่ชงกันไม่หยุดเลยงงเขา
เขาเมอ
คอมเมอร์คอมเมอร์ใช่ใช่พูดได้คอมเมอร์เฮ้ยไอไอแจ็คแฟน
ยังไม่พูด
เขาเขาไม่รู้หรอก
คืออะไร
แฟนนายมาเพื่อน
คืออะไรเขายังไม่พูดสักคำแต่ชงกันไม่หยุดคืออะไรไม่ถามคนข้างบนเลยไง
หยิน
พี่หัวม่วงครับพี่หัวม่วงครับ
ครับพี่เปียก
พี่ตาถึงนะครับเนี่ยพี่หัวม่วง
มาถึงเรื่องอะไรครับพี่ ฮะ ไปตาถึงอะไรตอนไหน
พี่พี่ใช้แว่นอะไรครับ พี่ใช้แว่นอะไรพี่ใช้แว่นออฟตันหรือเปล่า
มีมีมีด้วยเหรอมีด้วยเหรอ
อ๋อพี่พี่พี่ใช้ไอ้นี่อะไรครับไอ้คอนแทคเลนส์อะร้านไหนครับ
คอนแทคเลนส์อะ
คอนแทคเหรอ
ใช่ครับทำไม
เปเปกับนิ่ง
หาถอดดีถอดดีถอดไม่ได้
ไอ้นะฮะ
เปกับนิ่ง
เอออย่ามีคนตกไปก่อนนะฮะ
พี่มองสเก็ตพรีเมียมเลยครับ
ใช่เหรอ ไหนไหนคอนแทคอะ
โอ้ย
เห็นปะ
แล้วรู้ด้วยว่าเขาชอบแมวนะ
ไม่มีมีชอบอยู่แล้วไงลูก
อันนี้พี่เขิน
อ๋อ โอเค
พี่เขินหรือเปล่าครับอันนี้พี่เขินหรือเปล่าอาการออกเลย
ไม่เขาเขินไอเปียกคนเนี้ย
เออเขินเขินชัวร์เลย
ไม่ไม่ไม่ได้เขินครับไม่ได้เขิน
เขาเขิน
พี่พี่ถอดหน้ากากได้ไหมพี่ถอดหน้ากากได้ไหม พี่ถอดหน้ากากให้ผมได้ไหม เห็นไหมบอกแล้วว่าแว่นตาดีเห็นไหมล่ะ มองมองเห็นสเก็ตพรีเมียมเลยถูกปะ
ต้องเป็นครับยูนะเป็นไรเหรอ
แก้มพี่แดงเชียวเลยอ่ะ
น่าน่าจะกำลังยิ้มอยู่ครับ
เขินอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ไม่เขินไม่เขิน
ฮะอ๋อ
ให้ดูหน่อยได้ปะ
ฮะ อันนี้อะไรอ่ะ
ยิ้มเลยครับเอาพี่
นี่
อมยิ้มเลยพี่อมยิ้มนะครับ
จะประจูหมอ
แล้วเหรอ
เอาเอาพี่เปลี่ยนเรื่องไหมเนี่ย
เออใช่อมอมจุบจุบอยู่ อะไรอ่ะ
เอ้ย
พี่เปลี่ยนเรื่องไหมเนี่ย
มี
เอ้ยจะไปจูไปอันนี้เอ้ยสวนสนุกไปเมื่อไหร่อ่ะ จะไปกันยัง
ฮะ
ใช่ป้าจะไปนี่ใช่ป้ารอรอชมพู่มา
เอาพี่รีบไปไหนพี่พี่รีบไปไหนเดี๋ยวเพิ่ง
ก็ชมพู่ชวนไป
มีแบ่งจุ๊บประจุมไหมครับ
สวนสนุกไง
อะไรนะครับ
โอ้รีบไปไหนพี่อยู่กันดีไหม
มีจุ๊บประจุมแบ่งไหมครับขออันนึง
จะไปเที่ยว
ผมรู้
ได้ปะ
กับเพื่อนไง
ไปด้วยกันไหมคะ
พี่ไม่รอไปพร้อมกับผมเหรอพี่
มีแต่แหวนนะครับ แหวนจุบจุบ
ไปด้วยกันดีกว่าพี่รีบไปไหนแหมผมรู้ใจพี่ก็อยากอยู่
อ๋อ
ไม่แต่ว่ามันมันก็ชดใช้หมดแล้วไงไอ้ค่าสงสารนะเขาก็ชวนไปจกปูนอะไรเรียบร้อยแล้วไง
ตรง ตรงนี้มันแบ่งไม่ได้อะเดี๋ยวมันจะเปื้อนน้ำลาย
ฮัลโหลครับคุณคุณพุดดิ้งไปด้วยกันไหมครับ
ก็ไปจกปูนเรียบร้อยแล้ว
อะไรนะคะ
เดี๋ยวไปด้วยกันไหม
ไปไปได้ครับถ้าเกิดว่า
สวนสนุกสวนสนุก
ยูนะกับเฟยไปอ่ะ
ก็ไปด้วยกันหมดนี่แหละ
ยูนะนี่คือใครเหรอเพื่อนยูเหรอ
อะไรเหรอคนไหนเหรอ
ก็เนี่ยที่เขายืน
ไปเป็นคู่ครับไปเป็นคู่อ่ะเย่
ไม่คนนี้เพิ่งรู้จักชื่อเจตตี้
เอาคนบนนะครับคนบน
คนนี้ชื่อเปียก
แล้วคนนู้นนะคนนู้นนะ
คนบนชื่อบนเอ้ยชื่อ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 ตาม
เอาเอาลนลนอะไรพี่ลนแล้ว
เอาเอาเอา
อาการออกพี่อาการออก
คนคนบนชื่อตาม
สเปคเลยไหมครับคนบน
แต่เขาบอกว่าเขาชื่อจัดมินนี่เขาเขาบอกแล้วนี่
ฮะรู้ได้ไงเรารู้ได้ไง
ก็ตอนนั้นไปจบปูนด้วยกันแล้วชื่อมันขึ้นเขาก็บอกว่าเขาชื่อ
เราไปจบตอนไหน
อ้าว
ไปจบตอนไหน เราไปจบตอนไหนครับ เราไปจบตอนไหน
หา
โอ้พูดคล่องเลยนะ
เพราะฉะนั้นลองปล่อยเขาหน่อยได้ไหมคะ
มีความแตก
เดี๋ยวมันหาย โอเค ไม่หาย
เอ้าคนนี้มาหาแจ็คเหรอครับ
โอ้โห
หาหยินมาหาใครนะ
อินมาหาใครนะลืมเลยอะ
มาหาแจ็คเหรอครับ
เอเลน
ไม่ใช่
ครับ
มันมันต้องฆ่า
เพื่อนวันนี้ว่าง
มันถึงจะหาย
ใช่ไหม
ค่ะ
อ้าวเจส
ฆ่าหนูหน่อยได้ไหม
นายก็มาด้วยเหรอเนี่ย
เฮ้ยขอบคุณ sub สิบเดือนนะครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณพี่นายครับขอบคุณพี่นายครับผมครับพี่อยู่กันนานๆนะครับพี่ขอบคุณครับ
มันถึงไหมพี่มันอยู่สูงนะ
โดนโดน
มันอุ้มลงไม่ได้
น่าจะโดนคนอื่น
ขอบคุณครับ
ลองลองดู
มาแล้วมาแล้ว เมื่อกี้คุยโทรมา ว่าไงนะ
อุ้ยโทษครับ
แทงกันทำไมอ่ะแทงแทงกันทำไม
ตัวเขาบักอ่ะพี่
เออตัวตัวเขาบักกดกดกดเรียกหมอเลย
เอาแล้วไปจบปูนกันตอนไหนล่ะครับสรุป
คืออะไรยังไม่เคยไปเลยอ่ะ
เอ้ยตอนนั้นนะคุยคุยโทร
ใช่หรอ ไปอยากไปสวนสนุกปะ
เอ้ย
ไปดิปะไปดิ
มีคนโทรมาเหรอครับ
สาวๆเขาอยากไป
มีมีคนพิมพ์มาครับว่าไงครับ
แล้วเราไปจบปูนกันตอนไหนอะ
เออ
จริงครับ
เราชุบเขาไม่ได้หรอ
ตระกูลตระกูลอะไรเหรอ
ไปตัดไว้อ่ะ
นานแล้ว
ตอนไหนครับ ตอนไหนจำวันได้ไหมครับ ถ้าตอบว่านานแล้วใครๆก็พูดได้ครับ
ไม่ขอโทษครับขอโทษครับ
ไม่เป็นไรครับ
วันที่ยี่สิบสอง
ใช่ป่ะครับ
ใช่ไหมวะใช่วันที่ยี่สิบสองครับทำไมเหรอครับ พี่มีอะไรหรือเปล่าก็ก็วันที่ยี่สิบสองใช่
เรื่องใหญ่
พี่ดิ้งพี่เฮเลนมีอะไรจะถาม
จ๋าว่าไงครับ
ฮะ
นะ
ครับ
ครับว่าไง
ยูคุยเหรอ
คุยอะไรอ่ะ
นั่นน่ะกับกับกับคนที่จัดมีน่ะยูคุยเหรอ
อะไรที่หนูต้องรู้อีกใช่ไหมเนี่ย
ไม่ไม่ไม่คือคือหนูคุยเหรอ
ไม่ได้คุยครับทำไมอะครับพี่
โอ้ยขอบคุณครับ
ขอส่วนตัวได้ไหมขอส่วนตัวได้ไหมขอส่วนตัวได้ไหม
อ่าอ่าอ่า
ขอบคุณซับกิฟต์นะครับพี่อยู่กันนานๆนะครับพี่ขอเป็นวันที่ดีครับพี่ชายขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่ไม่ได้คุยครับทำไมอะพี่ห่วงป้าพี่เหรอไม่ยังไม่ได้คุยทำไมอะ
อ๋อคนที่อยู่
รอบอสมาก่อน
ให้เราฟัง
บอสเหม่อยาวเลยเนี่ยมาดู
ว่าเราอะ
ที่เขามีสามชื่อเลยนะที่โยมันเล่าให้ฟังว่ามันคิดถึงเขา
อ้าวแล้วเขาเป็นไรสลบอ่ะพี่ไปแทงเขาทำไมพี่อยู่
ไม่เขาตัวบักมันมันมันต้องแทงอะ
อ๋อ
คนแบบไหนเพื่อนแบบไหนดมหัวแล้วบอกหอม
ต้องให้หมอชุบเท่านั้น
ก็ที่โยมันบอกว่า
ไม่งั้นตัวมันก็จะลอยตลอด
บอกบอกว่าอะไรหรอ
มันเล่าให้พวกเราฟังว่ามันชอบเขาอ่ะ
กูไม่เคยพูด
ไม่ไม่ใช่
ที่มันบอกว่าเขามีสามชื่อมันชื่อจ๊าบจัดมินโรเบโตอะไรเนี่ยแหละเออจำได้ไหมมันเล่าแล้วมันก็ยิ้มไปด้วยอ่ะ
ไม่ใช่
ลุงยูดีครับ
ฉีดยา
สวัสดีครับ
ฉีดยาได้ค่ะ
คอปเตอร์เองครับลุง
สวัสดีครับคอปเตอร์ เปลี่ยนทรงเหรอจำไม่ได้เลย
ใช่ครับใช่
อ๋อ
กลับบ้านก่อนนะ
เขาเขาเขาคือคนเขาคือเขาคือคนไหนหนูเขาคือคนไหนพี่พี่คนไหนชื่อโรเบโตเหรอ
ไม่มี
คนไหนชื่อจ๊าบหรือว่าจัดมินโรเบโตเหรอ
คือ
คนหัวแดงเหรออ๋อ
อะไรครับ
คนเพื่อนหนูชอบครับ
อันนี้เปียกปะเนี่ย
เพื่อนชื่อยูนะชอบพี่ครับเขาคิดถึงพี่ตลอดเลยบ่นถึงพี่ตลอด
ใช่หรอ
เลยขนาดอยู่คนละประเทศก็พูดถึงตลอด
ทำไมไม่เอาเขามาพูดเองกับกับปากเลยล่ะครับ
ก็เขาเขินครับผม
เปียกเปียกปะเนี่ย
เขินเพื่อนเขินเขิน
ฝากฝากเพื่อนหนูด้วยนะคะ
ส่งสารได้นะฝากส่งสารได้
เขินเพื่อนพี่เหรอครับ น้องหืมเราอะ
Oh my gosh Oh my gosh
อยู่นะไอเฟรมไปละ
เขาเงียบเลยครับ คนนี้โหไม่พูดไม่จาเลย
หา
โหเราไม่พูดเลยอะ
อยู่น่าจะกลับบ้านยังล่ะกลับพี่ก็กลับ
อยากอยากอยากกลับแล้วพี่อยาก
คืออะไรอ่ะบาลักกากอ่ะ
กลับบ้าน อยากอยากกลับบ้านแล้วพี่ หนูไม่เคยพูดอ่ะ
พี่ก็รู้อ่ะ
ไม่พี่พี่ไม่ต้องไปฟังหรอกนะคะ
คืออะไรอะ
เมื่อกี้เพื่อนหนูมันชอบปั่นพอดีว่า
คืออะไรอะ
อย่างนี้คุณพอดดิ้งครับเดี๋ยวรอนี่แป๊บนึงนะเดี๋ยวเบิร์รถซี่เดี๋ยวเราไปเที่ยวดีกว่าสวนสนุกสวนสนุกอะไร
ได้ได้ได้ครับได้
พี่จะไม่ฟังข้อแก้ตัวหนูหน่อยเหรอคะพี่
คุณ
คือหนู
โลอยู่ไหม
อยู่นะเดี๋ยวรอนี่แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวไปเบิกรถซี่ก่อน
พี่ยู
ไม่ฟังกันเลยอ่ะ
เป็นเพื่อนกันไม่
โหลเพื่อน มายังเพื่อนเบิกรถซี่ด้วยชิวเยสวันเจี๊ยบเยสหล่อหล่อหล่อเยสหล่อหล่อจัดอะพี่ เยสหล่อ หิวอะไรน้อง ไม่มีหงไม่มีหิวอะไรทั้งนั้นอะ เฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรทำอะไรวะไอ้เหี้ยอะไรสมอง
แต่มันก็เพิ่งเป็นปะล่ะ
ก็เป็น
ม้าก็บอก
คนดีสอง
ก็ม้าบอกแล้วว่า
วันแล้ว
อดีตมันลบไม่ได้ม้าบอกแล้ว
ลบอดีตได้ไง
เองก็ต้องพิสูจน์ตัวเองให้เขาเห็นนะว่าเอง พร้อมที่จะกลับมาหาเขาจริง ๆอ่ะ
ก็อยู่นี่ไง
ก็บอกให้เป็นเพื่อนกันไง
ก็เป็นเพื่อนกันไปก่อนไง ถ้าอย่างนั้นน่ะ
เป็นเพื่อนกันกี่วัน
จะให้จะให้เขาแบบดีเลยมันก็ไม่ได้ปะ
เป็นเพื่อนกันกี่วัน
สักสองปีไหมล่ะ
มีปูนเท่าไหร่
ว่าดิเดี๋ยวไปข่าวเอ้ย
บอสเดียวครับ
ไอ้เปียะไอ้เปียะเบิกรถให้บอสหน่อยดิมีปะ
แล้วผมยืมเข้าไปแล้ว โลครับผมขอยืมรถหน่อยได้ไหมครับพี่ชาย ยืมรถแป๊บนึงครับพี่ไอ้ไม้เหรอยืมรถ ขึ้นขึ้นมาเลย
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะพี่พี่เพื่อนพี่เขาไปพารถอยู่
เย้ครับผม
เอ้ยพี่หนูหนูมือแป๊บนะ มือมือแป๊บมือแป๊บ
เอเคอะไรอยู่
เออพี่เจเตี้ย
ครับ
ยูนาเขามาเที่ยวที่นี่บ่อยไหมครับ
ไม่นี่ไม่ไม่ทราบเลยครับ
ว่าง่าย
อ๋อ
ยังไม่ว่างครับยังไม่ว่าง
แล้วเขาคุยกันจริงไหมครับคุณเจตติ
คุยกับใครครับ
ได้ครับ
คุยกับ คุยกับไอเนี่ยครับ
อ๋อ
คุณจั
จ้าบอะเหรอ
คุยกันจริงไหมครับใช่ครับ
ไม่ไม่รู้ครับ ผมไม่รู้ผมก็เพิ่งรู้เนี่ย
มามี
เพิ่งรู้เมื่อกี้เลยเหรอครับ
ผม ใช่เพิ่งรู้ว่าเขาชอบอะครับชอบเพื่อนผมอะ
ฮะ
หา
คืออะไรคืออะไรอะ
คือยังไงนะ
ก็
มันแบบว่ายังไงนะ
ก็ ผมไม่รู้ผมไม่รู้ครับผมไม่รู้ดีว่าต้องถามเขาอะต้องรอถามเพื่อนผมผมไม่รู้ครับผมพูดไปงั้นแหละ
เอา
ไม่น่าใช่หรอกมั้งครับยูนาไม่น่าชอบใครง่ายๆหรอกมั้ง
ใช่ไหม เอ๊ะ แบบไหน
อยู่พี่
ไม่รู้เนี่ยรอรอเขามาคุยเนี่ยรอเขามาคุย
ไม่รู้เนี่ยคนเฮเลนเขาอยากรู้เนี่ย
นั่นใช่กูอยากรู้มากเลยกูอยากรู้มากเลย
ไปดิเจ๊หนีหนีตำรวจดีกว่าชิวๆรถสี่
เนี่ยมาดิครับมาดิครับ อยู่นะอยู่นะมาครับอยู่นะมา
โอเค
ไปไปไหนเหรอคะพี่
ฮัลโหล
ไปขับรถเล่นครับชิว
ไปทำไมครับพี่หนูหนูเมารถ
ไม่ผมซื้อยาแก้เมาให้รับ ไม่ผมมียาแก้เมาเรียกอะไรเรียกอะไรมาเอามา
คือคือยังไงนะ
ไม่มันมันมันมีหลายคันครับเดี๋ยวไปไปด้วยกันก็ได้
พี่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 ยูพี่ยูเบิก
เอ้ยเหม่อแป๊บนึง
ให้หน่อยได้ไหมครับ
คุณคุณ
มีไหมคะ
มีครับมีเดี๋ยวมีมีรถนั่งหกอ่ะ
ได้ครับได้ได้เอาได้
หนูหนูต้องไปกับใคร
นี่ไงขึ้นมาดิครับ
ไปคันนี้ไปคันนี้เลย
คันนี้ครับคันนี้รถสี่ครับรถสี่
ไอเปียเปียน้องน้องสวย คืออะไรพุดดิ้งพี่คุณพุดดิ้งขึ้นมาคุณพุดดิ้งมา
ไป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 
พุดดิ้งพุดดิ้งกับอยู่น้ำนี่ครับพุดดิ้งอยู่น้ำนี่ครับมานี่รถเนี่ยรถซี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
คันนี้ครับคันนี้ครับคันนี้ครับ คุณเลยครับคันนี้
คุณพุดดิ้งครับมานี่มานี่
นี่ครับคุณคุณสองคนอ่ะไปไปจีคาครับคุณสองคนอ่ะไปไปจีคาครับจีคาเลยครับจีคาเลย
ตามมานะเปียตามมานะ
เหม่อแป๊บครับเหม่อแป๊บ
ขา
ไม่ทำไมมีแต่คนเหม่อคันเนี้ย
อันนี้เขาเป็นอะไรกันเหรอคะนี่งงไปหมดละคนข้างหน้าเขาก็เหม่อเหรอครับพี่
ใช่ครับเพื่อนพี่เหม่อ
อ๋อ
อ้าวเพื่อน
เหม่อทั้งคู่เลยเหรอ เออแต่ว่าน่าจะใช่มั้งคะเพราะว่าไอ้ก็คงจะจริงอย่างที่เฟย์พูดแหละค่ะเพราะว่าเฟย์ไม่เคยโกหกใครอยู่แล้วเด็กคนที่พูดก่อนใช่ฮะใช่
คนเมื่อกี้ใช่ไหม แต่เรื่องเรื่องคุยอะไรชอบกันอะไรนี่คือคือพี่ไม่รู้ไงพี่ก็เพิ่งรู้เนี่ยแหละ
หนูก็เพิ่งรู้เหมือนกัน เพราะว่าตอนตอนที่อยู่ที่นู่นหนูก็ได้ยินอยู่อะไรไม่รู้อ่ะชื่อโรเบโตจาบแล้วก็จะ
อืม
อะไรสักอย่างครับ แล้วก็แบบ เออพี่แต่ว่าหนูก็คิดถึงเขานะ แต่ก็
เฮ้ย
แต่ก็อะไรก็ไม่รู้อ่ะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่วันหนึ่งมันหลายอย่างมากเลยอ่ะ
เขาพูดอย่างนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
เพิ่งรู้แล้วเนี่ยโห
อืม แล้วพี่ชายคนเนี้ยล่ะครับเขาไม่ได้คิดอะไรกับน้องหนูถูกปะล่ะหนูไม่อยากให้น้องหนูแบบ
ไม่รู้เลยครับ ต้องถามเขาเองอ่ะ
เรื่องแบบวันนี้ไง
พี่คะพี่อย่าไปฟังเยอะหนูไม่เคยพูดหนูเหม่อต่อไป
ไม่ไม่ต้อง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 ถามเพื่อนเพื่อนพี่เองอ่ะเพราะว่า พี่ไม่รู้ไงพี่ก็เพิ่งรู้อย่างที่บอก
อ๋อ พี่จ้าครับ
เขาน่าจะเหม่อครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเขาน่าก็จะมาละ